ค่ะเมื่อวานมีข่าวเรื่องมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์ใช้งบประมาณในการ มีการท้วงติงอะค่ะเรื่องความเหมาะสมว่ามันเหมาะไหมที่จะมีการใช้ในช่วง
ใครท้วงติง
ประชาชนชาวโซเชียลอะไรพวกนี้ค่ะเขากันในเรื่องของการสื่อสร้างสรรค์ที่รัฐบาลเตรียมทำ
ไม่รู้
ใช้งบประมาณ300 ล้านบาท
300 ล้านเราจัดสรรมา300 ล้านบาท
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เขาไป
เขามองว่ามันยังไม่เหมาะสมช่วงเวลาเลย
ระบาย อ๋อไอเรื่องนี้มันมีความจำเป็นแล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่ครบใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไร
อืม
ไอเงินพวกนี้ไม่ได้ใช้นี่มันจะมีปัญหาเพราะมันไม่ใช่งบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
มันเป็นเงินที่
ค่ะ
ซินแท็กเงินกองทุนบาทหรือเงินที่กสทช.เขาได้จัดให้
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องคืนเข้าไป
อืม
300 ล้านบาทแล้วเราก็แบ่งเป็นเรื่องของโครงการเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับผู้ใหญ่เกี่ยวกับผู้สูงอายุคนพิการแม้กระทั่งทำหนังที่เกี่ยวกับโควิดก็ได้นะครับเราอยากให้ทำหนังเกี่ยวกับโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วถ้ามันไม่พอมันไม่ใช่ไม่พอก็เรียกอะไรนะมันไม่ครบไม่ครบก็ได้แค่200ก็200ก็ไม่ว่ากัน
อืม
แต่ที่100นึงเดี๋ยวคืนเข้าไป
เพราะว่าคน
มันไม่ใช่งบประมาณแผ่นดิน
ค่ะต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณในช่วงสถานการณ์ที่มันดูแบบต้องใช้เงินมาก
อ๋อยิ่งในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ยิ่งจำเป็นต้องผลิตสื่อมาช่วย
ค่ะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเราอยากให้ทำหนังพวกอย่างนี้ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ใช้เด็กใช้คนแก่ใช้คนพิการเนี่ย ผมได้ให้นโยบายอย่างวัคซีนกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีคนกล้าฉีดกับคนไม่กล้าฉีดมันก็ต้องมีหนังในพวกนี้ออกมา
ค่ะขอบคุณนะคะ
ท่านคะอาจารย์ประชุมเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว ไม่บอก
เมื่อเช้ารับฟังความเห็นเพื่ออัปเดตว่ามันไปถึงไหน
เห็นเขาบอกว่ามันจะฟรีถึงแค่วันนี้วันสุดท้ายแล้วราคามันจะอยู่ที่158 บาทหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นมีใครพูดอย่างนี้
นี่แล้วเรื่องต่อสัญญาคะ
แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่มีใครพูด
เหรอคะ
ผมมาอัปเดตเท่านั้นเพราะผมไม่รู้เรื่องผมห่างไกลจากเรื่องนี้ไปก็เลยต้องการให้มาอัปเดตท่านนายกมอบหมายอัปเดตก็เชิญกทมเชิญกระทรวงมหาดไทย
อ๋อ
เชิญกระทรวงคมนาคมเชิญสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี มาฟังว่าเรื่องของคุณเนี่ยไปติดอยู่ตรงไหนเวลานี้
อืม
ก็ทราบแล้วว่าติดอยู่ที่ตรงไหน
แล้วมันติดอยู่ตรงไหนอะคะ
ผมรู้แล้วคุณยังไม่จำเป็นต้องรู้
อาจารย์ค่ะเรื่องละ
อาจารย์มันจะเข้าครม.ได้ทันวันอังคารนี้ไหมคะอังคารหน้าเนี่ยค่ะ
เออ
ไม่ครับยัง
ยังเหรอคะ
ยังไม่
ก็เมื่อมันติดอยู่มันยังเข้าได้ยังไง
แล้วมันติดอะไรเรื่องอะไรอะ
ติดนานไหมคะเรื่อง
นะ
คะอาจารย์เรื่องอะไรอะ
ราคาที่มันยัง
ไม่บอกไม่ได้ห้ามบอก
อาจารย์เรื่องราคาที่มันยังสรุปไม่ได้อะค่ะเรื่องราคาของรถไฟฟ้าสายสีเขียว
สาบานไปแล้วว่าไม่บอก ก็อันนี้ก็เป็นอันที่ติดอยู่ที่เขาจะต้องชี้แจงกัน
ผ่านครม.มาสองรอบแล้วยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะอาจารย์
หมายถึงว่า
ยังไม่ได้ข้อสรุป
ตอนนี้รออะไรอยู่คะ
ก็ดีก็รออยู่เนี่ยวันนี้ผมถามแล้วว่ารออะไรก็รู้แล้วว่ารออะไรตอนนี้เมื่อก่อนผมไม่รู้หรอก
อย่างนี้นี่คือให้มหาดไทยเป็นคนพิจารณาหรือเปล่า
ไม่ใช่หน่วยงานที่ต้องพิจารณามีเยอะ แล้วก็แต่ละหน่วยยังไม่ได้ตอบมาสักหน่วย
ไม่ใช่ final สุดท้ายก็คือต้องเป็นครม.ที่เคาะถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ภายในเดือนนี้นี่มันน่าจะ ได้ชัดเจนไหมคะ
ไม่น่าจะได้
อาจารย์คะราคา 65 บาทนี้มันจะต้องปรับลดปรับขึ้นเพิ่มไหมคะ
มันยาวนานขนาด
ตอบไม่ถูกเรื่องนี้ เขายังไม่ได้ตอบอะไรกันมาเลย
อาจารย์คะอย่างเรื่องราคาที่เขาให้ใช้วันนี้ฟรีวันสุดท้ายแล้วหลังจากเนี้ย
ไอ้นี่ผมไม่รู้นะผมเพิ่งได้ยินเดี๋ยวนี้
ต้องเป็นกทมไหมคะ เรื่องราคาค่ะ หมายถึงปัจจุบัน
ไม่รู้ เมื่อกี้กทมก็มา
คือหนูเป็นผู้ใช้บริการนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะใช้ราคาไหน
มีข้อสงสัยกันเยอะ หนูอยากรู้
หนูอยากรู้ ยังไม่จบเลยอ่ะ
ไม่ถึง
อย่างนั้น
หนูจะได้เตรียมตังค์ขึ้นถูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ